ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา รีวิวนะครับผมเป็นสายสะพายไหล่นะนะครับ สายสะพายข้างนะครับสำหรับเอาไว้สะพาย power tool ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟสว่านไฟฟ้าไขควงกระแทกหินเจียอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับ อันนี้จะเป็นของ MAKITA นะตัวนี้นี่ครับ MAKITA นะครับ รหัสอะไรนะครับ รหัสหรือว่ารหัสสินค้าเขาจะเป็น หนึ่งเก้าเจ็ดนะครับเก้าสี่หนึ่งขีดศูนย์นะครับ ตัวนี้หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าสี่หนึ่งขีดศูนย์นะครับ ครับอุปกรณ์ชิ้นนี้จะมีประโยชน์ไงคือคือเขาจะเป็นเหมือนกับสายที่เอาไว้คล้องกับอุปกรณ์ power tool ของเรานะครับ แล้วก็ทำให้ สะดวกในการที่เราจะใช้งานอย่างเช่น เราจะขึ้นไปยิงหลังคาอย่างเงี้ยเราต้องเอาสว่านตัวนี้ใช่ไหมครับติดขึ้นไปด้วยนะครับ แทนที่เราจะเกี่ยวกับตัวเข็มขัด หรือว่าเราเราอาจจะไม่มีที่เกี่ยวอย่างนี้นะเราก็ใช้สายสะพายไหล่ตัวนี้นะครับผมในการที่จะพกเครื่องมือของเราเนี่ยขึ้นไปที่ต่างๆนะครับ สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูว่า ภายในชุดเนี่ยเขามีอะไรให้บ้างนะครับผมนะครับแล้วก็สามารถเอาไปใช้กับเครื่องมือ ตัวไหนได้บ้างลักษณะยังไงนะครับผมนะครับจาก Phone Story นะยังไงก็ฝากกดติดตามสักนิดนึงนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปแกะกันดูดีกว่านะครับผมนะครับ ครับอันนี้ก็แกะมาแล้วนะครับภายในภายในชุดเขาก็จะมีสาย ของไหล่หรือว่าสายสะพายให้เราหนึ่งเส้นนะครับผมแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมตัวนี้นะครับหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เอาไว้ใช้กับอุปกรณ์สิบแปดโวลต์ของ MAKITA นะครับผมเพราะว่า อุปกรณ์ของ MAKITA เขาเวลาที่เขาซื้อมาเนี่ยมันจะมีตัวตัวเหมือนกับคล้องกับ เข็มขัดมาให้นะครับหนึ่งอันนะเราต้องถอดตัวนี้ออกนะครับผมแล้วก็เอาตัวนี้ ใส่เข้าไปแทนครับเนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับใส่เข้าไปแทนเลยนะครับแบบนี้ นะครับพอใส่เข้าไปปุ๊บมันจะมีรูตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับรูตรงนี้เอาไว้ให้เราไปเกี่ยว กับสายสะพายอันนี้นะครับ นะครับ สายสะพายนี้นะครับเอาไว้ให้เกี่ยวกับสายสะพายนี้นะครับ ครับถ้าพี่ๆท่านไหนที่ไม่มีอุปกรณ์หรือว่า power tool สิบแปดโวลต์ ของ MAKITA นะครับก็สามารถใช้สายสะพายนี้ได้นะครับผมนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าอุปกรณ์ power tool หลายๆยี่ห้อหรือว่าหลายๆรุ่นอ่ะส่วนมากก็จะมี ตัวเกี่ยวเนี้ยนะครับเนี่ยแบบเนี้ยตัวเกี่ยวเนี้ยที่เอาไว้เหน็บเข็มขัดหรือว่าเอาไว้คล้องกางเกงอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีมาให้อยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็จะมีรูแบบเนี้ยมาแล้วก็มาคล้องที่รูตรงนี้ก็ได้นะครับนะครับ อันนี้จะเป็นของบอสนะบอสก็มีมาให้เหมือนกันเห็นไหมฮะบอสเขาก็จะมีที่เกี่ยวของเขาเนี่ยที่เกี่ยวที่ที่ที่คล้องเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีเว้ารูไว้ให้แล้วก็มาคล้องตรงนี้ก็ได้นะครับนะครับก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับผมนะครับนะครับ ครับแล้วในส่วนของเนื้องานนะครับผมก็จะผิวสัมผัสที่ผมได้ได้จับเนี่ยคือมันไม่เหมือนผ้าก๊อกแก๊กนะครับคือแบบ ผ้ามันหนามากนะครับแล้วก็การเย็บการอะไรเนี่ยคือแบบมันดู แข็งแรงแล้วก็ดูบึกบึนนะครับ แล้วก็สายเนี่ยที่เขาเอามาใช้ทำอ่ะ ถ้าไปพูดถึงสายเป้นะ อันนี้หนากว่าเยอะนะครับหนากว่าเยอะเลยครับคือถ้าจับรู้จะรู้สึกเลยว่ามันหนานะครับแล้วก็ตามพวกข้อต่อเนี่ยนะครับเนี่ย ข้อต่อต่างๆที่เป็นโลหะเนี่ยคือมันหนามากครับ กระชากไงก็ไม่ขาดนะครับผมนะครับ ดูดิหนามากแล้วดูเหล็กเนี่ยที่เขาเอาไว้คล้อง power tool เรา นะครับหนามากๆครับ ถือว่างานทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับคุ้มกับราคาที่แบบคือคุ้มค่าตัวเขาครับไม่ได้แพงมากด้วยนะ นะครับผมนะครับก็เนื้องานก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับผมนะโอเคเลยอ่ะไม่มีขี้ได้อะไรโผล่มาเลยครับ ตัดเย็บอะไรก็โอเคเลยครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของเอ่อ ผิวสัมผัสหรือว่าเนื้อของงานของเขาที่เขาทำออกมานะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะ นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับว่าใส่แล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะไหนหรือว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมนะครับส่วนพี่ๆท่านไหนที่มีอุปกรณ์ที่เป็นของเอ่อ MAKITA สิบแปดโวลต์ก็เอาตัวเนี้ยไปใส่แทนตะขอเกี่ยวอันเก่าได้เลยนะครับเอาเอาตะขอเกี่ยวอันเก่าออกแล้วก็เอาตัวเนี้ยเข้าไปใส่แทนนะครับผมในชุดเขาก็จะมีน็อตให้ด้วยสองตัว นะครับผมเนี่ยครับประมาณนี้นะนะครับแต่ถ้าไม่ใส่ก็ได้นะผมว่ามันดูเกะกะนิดนึงนะครับพอใส่แล้วตัว ตัวฐานของเอ่อสว่านเราอ่ะมันจะดูใหญ่ไปเลยครับนะครับถ้าเราไม่ใส่มันก็จะดูโล่งๆนะครับแต่มันก็มีข้อดีนะก็คือว่ามันก็สามารถ protect เวลาเราวางเนี่ยเขาก็จะทำสันเนี่ยตรงนี้เขาจะมีสันรองนะครับเหมือนกับว่าเวลาเราวางกับพื้นหรือว่าเราวางกับ กระแทกปูนอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เป็นรอยนะครับตัว power tool ของเรานะครับไม่เป็นรอยนะครับผมเป็นป้องกันได้อีกระดับหนึ่งแต่มันจะเกะกะนิดนึงนะนะครับผมมองว่าอย่างนั้นนะ นะครับ อ่ะครับอันนี้ก็แกะมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูซิว่าเวลาเราใส่แล้วจะเป็นยังไงนะครับผมครับอันนี้ก็กางมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะครับก็จะมีตะขอนี่เนาะเราก็เอาตะขอตัวเนี้ยนะครับผมนะครับมาเกี่ยวกับอุปกรณ์ของเราอันนี้คือผมไม่ได้ใช้ตัวคล้องของที่เขาแถมมานะครับผมนะครับก็ผมก็เอาไปเกี่ยวเลยนะครับคือพูดง่ายๆคือมันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับ สว่านหลายๆยี่ห้อได้ไม่จำเป็นต้อง MAKITA นะครับบอสก็ได้นะเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับว่า ของบอสก็จะเกี่ยวได้เหมือนกันนะครับเนี่ยครับเนี่ยถอดได้นะครับเกี่ยวก็คือใส่เข้าไปเลยง่ายๆครับแค่นี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับอย่างนี้นะครับถ้าเป็นของบอสของบอสนี่ยิ่งง่ายเลยเพราะรูมันใหญ่นะครับเนี่ยเข้าไปแล้วนะครับ เกี่ยวแล้วมันก็จะห้อยไว้แบบนี้นะครับเนี่ย ยังไงก็ไม่หลุดครับนะครับแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวลองสะพายให้ดูดีกว่านะครับ นะครับก็เวลาสะพายนะครับก็ปรับก่อนนะครับมันจะมีตรงนี้ ข้อปรับตรงนี้นะครับปรับให้มันเหมือนกับได้ระดับของตัวเราก่อนนะครับว่าจะเอาสั้นยาวเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับแบบนี้นะ อ่าสมมติผมจะปรับแบบนี้นะครับแล้วผมก็สะพาย ข้างเข้าไปแบบนี้นะครับเวลาผมไปทำงานขึ้นที่สูงๆนะครับ ผมก็เอาอันนี้ผมติดไปเลยผูกไปเลยครับปุ๊บแค่นี้นะครับอันนี้คืออยู่แล้วนะครับอันนี้คืออยู่แล้วนะครับ ผมก็วางผมก็ใช้แบบนี้เลยนะครับเนี่ยเอาไว้ข้างๆแบบนี้ได้เลยแล้วก็สามารถปีนนะครับ ปีนขึ้นไปที่จะทำงานพอปีนถึงปุ๊บเราก็หยิบขึ้นมานะครับยิงเลยนะครับแล้วก็ยิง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 นะครับแล้วก็ยิงพอยิงเสร็จนะครับเราไม่ต้องไม่ต้องปลดก็ได้ครับก็เสร็จแล้วก็ คลายลงมานะครับถ้ามันดูถ้ามันดูสั้นไปนะครับเราก็ เราก็ขยับให้มัน ยาวออกมาได้นะครับเนี่ยอย่างเมื่อกี้มันดูสั้นไปนิดนึงครับผมก็ขยับให้มันยาวหน่อย นะครับเนี่ยครับแล้วผมก็สะพายเหมือนเดิม นะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย เวลาเราสะพายนะครับเราก็จะอยู่แบบท่าแบบนี้เลยนะครับมันก็ดูสะดวกนะครับเวลาเราใช้เนี่ยไม่ต้องถือแล้วนะครับก็สามารถไปจับอย่างอื่นทำอย่างอื่นได้นะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นของสิบสองโวลต์ของ MAKITA นะนะครับเดี๋ยวเราลองสิบแปดโวลต์ของบอสดูนะครับ นะครับอันนี้เป็นสิบแปดโวลต์ของบอสนะครับผมนะครับก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับไม่ต้องไม่ต้องไปนั่งถือนะครับเวลาเรา ปีนขึ้นไปที่สูงๆแล้วว่าเราพกไปไหนเนี่ยมันก็จะสะดวกแล้วก็สามารถทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับผมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับนะครับแล้วตรงนี้ก็จะช่วยโปรเทคบ่าเราไม่ให้เจ็บนะครับคือเขาจะเป็นฟองน้ำอยู่นะครับเวลาเราสะพายของหรือว่า หินเจียหรือว่าสว่านอะไรที่มันหนักๆเนี่ย มันก็จะทำให้เราไม่เมื่อยหรือไม่เจ็บนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะถือว่าเป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งนะที่ มีประโยชน์นะครับในกรณีที่เราต้องการขึ้นไปทำงานบนที่สูงๆหรือว่าต้องการจะพกพาแบบ ขึ้นไปยิงหลังคาไปไปทำเฟอร์นิเจอร์ประประกอบตู้สูงๆอะไรเงี้ยมันก็สามารถช่วยให้เราทำงานสะดวกได้มากขึ้นนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สะดวกดีนะครับผมนะครับ มีติดไว้ก็ได้ใช้แน่นอนนะครับผม ครับก็ลองดูนะครับเป็น guideline นะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังหา สายสะพายหรือว่า วิธีที่เราจะพกอุปกรณ์เราขึ้นไปโดยที่เราไม่ต้องไปเหน็บเข็มขัดนะครับเพราะบางทีเนี่ยมันเผลอทำหล่นได้นะครับผมถ้ามีอุปกรณ์ตัวนี้อยู่นะสะพายขึ้นไปเลยสบายแน่นอนครับ นะครับก็ฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ